สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องคนช่างเลือกวันนี้พอมาใน setting แปลกๆ เพราะตอนนี้พอไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่มาพักผ่อน เรียกว่าพักผ่อน วันหยุดละกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี กำลังเกิดขึ้นในหลายๆที่นะครับ โดยญี่ปุ่นแน่นอนดูจากชุดน่าจะพอเดาได้นะครับ พออยู่ญี่ปุ่นตอนนี้ เป็นที่ที่หลายๆท่านนะก็ เลือกที่จะมาเพราะว่าอาจจะเดินทางค่อนข้างสะดวกจากประเทศไทยนะครับ อ่ะ จะได้ไม่ยาวเกินไปเรามาเข้าสู่ประเด็นเลยแล้วกัน ปกติแล้วเนี่ยพอจะรีวิวเกี่ยวกับน้ำหอมใช่ไหมฮะ เกี่ยวกับเครื่องหอมอาหารการกินอะไรต่างๆก็พอจะมีบ้าง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ พอเนี่ยมารีวิวเอ่อเรียกว่ามามาอธิบายมาเล่าให้ฟัง แล้วก็มาแชร์เรื่องราวของการดูแล ผิวหนังครับ คือตอนแรกเนี่ย ก็แน่นอนมาเที่ยวก็ดูแลตัวเองปกติ คราวนี้ปรากฏว่า มากับแฟนนะฮะ แล้วก็ครอบครัวของแฟนก็ถามว่าเอ้ยทำไมรู้สึกตึงๆผิวหน้าจังเลย เพราะตอนนี้อุณหภูมินะประมาณเลขตัวเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็อากาศแห้งมาก คือคนอื่นมีปัญหาหมดเลยบอกโอ้ยหน้าตึง แล้วก็แห้งเป็นขุย ส่วนพอเนี่ยคือแบบ ไม่แตกต่างจากเมืองไทยเลยอาจจะแห้งกว่าปกตินิดนึง ก็เลยจากที่จะมาแชร์นะครับเรื่องราวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน คือต้องบอกว่าพอเองเนี่ยเป็นคนที่ ใช้พวก Skincare มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ก็ด้วยวัยที่ก็เรียกว่าใกล้เลขห้าเข้าไปทุกทีนะก็เรียกว่า เอ่อก็อายุไม่น้อยแล้วแหละนะฮะ คราวนี้หลายท่านบอกว่าเออเวลาที่เรามาต่างประเทศเนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของกระเป๋าน้ำหนักคือเราไม่สามารถที่ขนเซตเต็มที่ เราใช้อยู่ที่บ้านมาได้ใช่ไหมฮะพอเวลาที่เรามาเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าหยิบชุดเล็กชุดน้อยอะไรที่เราได้มาเป็น sample ต่างๆเข้ามาใช้แต่ เรามาดูที่พิธีการดีกว่า นะมีครีมตัวหนึ่งนะซึ่งพอขอเก็บไว้เป็นอาวุธลับประเด็นสุดท้ายเลยว่า ใช้ตัวไหนเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ช่วยให้มันดีขึ้นได้อย่างไร คือแรกเริ่มเลยนะครับพอเนี่ยก็เป็นคนที่แน่นอนนะเป็นคนที่ดูแลผิวหนังเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทุกอย่างมันมันมี step ของเขาคราวนี้ตอนนี้คือเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จแล้วก็ระหว่างที่รอคุณแฟนไปอาบน้ำนะก็เรียกว่ามาอัดคลิปสั้นๆแล้วก็เอามาอธิบายเพื่อนๆฟังว่าพอมีวิธีการเตรียมตัวก่อนนอนอย่างไรในช่วงที่อากาศแห้งอากาศเย็นแล้วก็แตกต่างจากบ้านเรามากๆนะครับ เริ่มจากอะไรดี คือตอนนี้คือหน้าสดมาก ไม่มีใดๆ ไม่มีฟิลเตอร์ คือแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยใหม่ๆนะฮะ แล้วก็ ขั้นแรกนะครับ หลังจากที่ Double Cleanse ก็คือใช้ปกติพอจะใช้พวกน้ำมันนะฮะในการทำความสะอาดขั้นแรก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะตามด้วยพวก เจลล้างหน้าปกติ ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นมิตรกับผิวพรรณนะครับ ขั้นตอนแรกใช้อะไรเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆหยิบคุยขึ้นมา ขั้นตอนแรกพอจะ ใช้ตัวนี้ครับ พอจะเดาได้ไหมฮะตัวนี้ ตัวนี้คือใช้กันมา เนิ่นนานมากเป็นตัวที่อันนี้เป็นทุกอย่างอย่างที่บอกเนาะเป็นเป็น size mini พร้อมที่จะเดินทางตัวนี้ก็จะเป็นตัวทรีทเมนต์ของลาแมนะครับ ใช้นิดเดียวเองนะเทลงมาน่าจะประมาณเท่ากับเหรียญสิบบาท ทาให้ทั่วๆนะเรียกว่า warm ให้ไม่รู้ต้องเรียกว่า warm แล้วป่ะคือ spread ให้ทั่วหน้านะฮะทั่วมือแล้วก็ค่อยๆ คือต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่สาย beauty ก็จะไม่มีท่าหรือว่าไม่มีวิธีที่จะปาดให้มันแบบสวยงามเหมือนกับ พี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆสาย beauty ที่เขาทำกันนี่คือแบบใช้จริงเลย นะพอหน้าเสร็จปุ๊บคือตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าเอ่อเป็นตัวที่ลงก่อนอื่นหลายๆคนบอกว่าให้ลงโลชั่นให้ลงตัวโทนเนอร์อะไรก่อนแต่พอ คือเราเดินทางแบบ ประ แบบประหยัด ได้น้ำหนักมาเนี่ยยี่สิบกิโลเท่านั้นเองก็ขนมาเท่าที่จำเป็นนะครับ เอ่อแต่อยู่ที่บ้านก็อยากอย่างที่บอกว่าจะก็จะมีหลาย step มากขึ้น ตัวนี้ที่ลงไปนะครับเป็นตัวตัวรัดเลยก็คือข้าม step โทนเนอร์ข้าม step ปรับบำรุงฟื้นฟูอะไรต่างๆไปฝั่งทรีทเมนต์เรียบร้อยก็คือจะเป็นตัวที่คอย เอ่อ สาดเอาความชุ่มชื้นลงไปเป็นขั้นตอนแรกนะครับเพราะว่าหลังจากที่เรา ทำความสะอาดหน้าผิวหน้าเนี่ยผิวตัวต่างๆนะครับด้วยวิธี double cleanse ก็คือเราเอาไขมันที่จำเป็นกับผิวเราเนี่ยออกไปหมด เนาะ หน้าก็จะแห้งมากๆพอลงไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันมันจะซึมดีมากแล้วก็ ให้ texture ที่ค่อนข้างจะแบบ หนึบๆนิดนึง ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม ไม่รู้ว่าไมค์มันจะดูดเข้าไปได้ไหมครับ นะจะมีความ ตึ๊บๆที่ผิวหน่อยนึงนะฮะแล้วก็พอรู้สึกมันแห้งแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่พอใช้มาแบบ น่าจะเป็นขวดที่สิบ ยี่สิบแล้วมั้งตัวนี้นะครับก็คือ One Essential ของ Dior ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวแรกที่จะช่วยเปิดผิวก่อน ต่างๆใดๆก็ลงไปฮะพอเป็นคนที่มือหนักตั้งแต่น้ำหอมแล้วเนาะเราก็สาดลงไป นี่ขออนุญาตใช้ตัวกล้องตัวนี้เป็นกระจกไปด้วยเลยในตัวนะครับ นี่ตอนนี้พักอยู่ที่เรียวกังนะที่เกียวโตก็จะเป็นห้องที่มินิมอลอ่ะเป็นแบบแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีตาตามิปูนิดนึง แล้วก็ใส่ชุดยูกะตะตาม วิธีของเขา นี่คือปั๊มสองปั๊ม ตอนที่ไปที่เคาน์เตอร์เนาะคุณน้อง บี เอ บอกว่าโอ้ยหนึ่งปั๊มแล้วก็ทาทั่วหน้าทำไม่ได้ทำไม่เป็น คือ พอใช้เนี่ยนี่คือปั๊มที่สาม จะบอกว่าหน้าใหญ่ก็ไม่แน่เป็นไปได้พื้นที่ผิวหน้าเยอะก็คือปั๊มแรกแก้มฝั่งซ้ายครับแล้วก็ปั๊มที่สองแก้มฝั่งขวา แล้วก็ปั๊มที่สามก็จะเก็บรายละเอียดหน้าผาก จมูก อ่ะครบกรอบหน้าพอละลงคอไหมไม่ เสียดายแพง โอเค ตัว One Essential เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่คอย เอ่อเปิดประตูผิวเนาะให้สารต่างๆเนี่ยซึมซับลงไปด้วยด้วยดีก็หลายๆคนนะครับบอกว่าตัวนี้เหมือนเป็นตัวที่ช่วยเปิด เปิดแสงให้กับผิว เพราะว่าเวลาถ่ายรูปกับใครๆเนี่ยหลายคนบอกว่าเออเวลาถ่ายรูปกับพี่พอลน้องพอลแล้วแต่นะครับก็จะรู้สึกว่าเออทำไมเหมือนหน้า bright มีออร่าก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สำคัญตัวหนึ่งนะเขาบอกว่าตัวนี้จะช่วย detoxify ผิวหนังนะครับก็คือช่วยกำจัด อนุมูลอิสระแล้วก็สารพิษต่างๆที่สะสมก็เขาเคลมอย่างนั้นแต่ว่าเรายังไม่ทราบว่า back up ด้วย evidence base อะไรแค่ไหนแต่ว่าใช้แล้วดีก็ตามนั้น ถัดไป ตัวนี้ครับตัวนี้คือเป็น retinoic acid ตัวนี้ เป็น tretinoin นะเป็น tretinoin เลย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Retacnyl อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะนี่คือใช้เองแล้วก็ซื้อเอง ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยพอใช้ตัว Retin A นะแต่ว่าเนื่องจากเมืองไทยเขาบอกว่าไม่นำเข้ามาแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัว นี้ Retacnyl ซึ่งก็มีสารที่เป็น active ingredient ตัวเดียวกันคือ tretinoin นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าใช้ยาแรงเลย เคยมีคนปรึกษาคือถามว่าเออใช้ตัวไหนดีอะไรยังไงคือในรีวิวในต่างประเทศในเมืองไทยก็หลายคนก็บอกว่าเออใช้ตัวนี้สิดีนะคือเป็น เป็นเวชสำอางคือ เป็นยาเลยดีกว่าเป็นยานะที่ขายตามร้านขายยา มีความเข้มข้นสูงแล้วก็หลายๆคน เอ่อได้รับผลข้างเคียงคือตัวนี้มันทำให้ผิวลอก เนี่ยหลายคนบอกว่าในในในต่างประเทศบอกว่าให้ใช้ขนาดถ้าไม่ถูกเขียวถูๆแล้วแต่คือไม่ถึงใจอะรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ อย่างเมื่อกี้นะครับไม่ถั่วเขียวจริงก็คือถั่วเขียวครึ่งหน้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ ค่อยๆคือตัวพอเองเนี่ยใช้ตัวนี้แทนเซรั่มไปเลย ใช้ประมาณเท่านี้นะครับ ใช้แล้วดียังไง คือด้วย หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนาะ นี่เมื่อกี้เม็ดที่สองไปแล้วถั่วเขียวเม็ดที่สาม หลักฐานทางวิทยาศาสตร์บอกว่าตัวนี้มันช่วยทำให้ผิว นะครับมีการผลัดเซลล์ รอบต่างๆได้เป็นปกติดีขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้ผิวชั้นในหนาขึ้นแข็งแรงขึ้นมีการกระตุ้นคอลลาเจนชั้นไฟโบบลาสต์ ให้เซลล์ให้ไฟโบบลาสต์ที่ไฟโบบลาสต์สร้างคอลลาเจนได้ได้ ดีขึ้นแล้วก็ช่วย มีผลในเรื่องของการ รักษา ผิวนะครับ anti aging ในระยะยาวหรือแม้กระทั่งบางบาง รายงานบอกว่าช่วยในเรื่องของการรักษามะเร็งผิวหนังบางชนิดได้บางชนิดได้ด้วยนะฮะ ไม่รู้เพื่อนนับเพื่อนนับหรือเปล่าว่าใช้ไปกี่เมล็ดถั่วเขียวแล้วก็ทาไปเรื่อยๆเหมือนเป็นเซรั่มเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าพอใช้มานานแล้วเนาะเพราะฉะนั้น ลงไปขนาดนี้ก็คือไม่ไม่ไม่สะเทือนนะเท่าไหร่ ไม่ว่าอากาศจะ ร้อนหนาวหรือแห้งขนาดไหนเพราะว่าผิวค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเรามี อาวุธลับนะที่บอกตัวสุดท้ายช่วยเรียกว่าช่วยเสริมทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ ลด side effect ที่มันเป็น negative side effect adverse side effect หรือผลเสียที่เกิดขึ้นจากตัวเนี้ย ตัว กรดวิตามิน A นะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่า อยากใช้นะด้วย เรียกว่า ผลลัพธ์ที่เขาให้แล้วก็มีการการันตี ไม่เรียกว่าการันตีหรอกเรียกว่ามีมี proof มี evidence ที่หลายงานวิจัยได้ศึกษาแล้วก็บอกว่าเออ มันมีผล ในเรื่องของการช่วยชะลอวัยต่างๆนะครับ ก็แน่นอนแหละทุกคนถ้าใช้ได้นะครับก็อยากที่จะให้ใช้แต่ อย่างที่บอกว่า side effect ของเขาก็คือทำให้ เกิดการ purging ก็คือผิวหน้าลอกลอกแบบเป็นแผ่นๆแดงแล้วก็อักเสบแบบรุนแรงมากนะครับ ก็ ต้องมีการปรับความเข้มข้นแล้วก็ปรับความถี่ในการใช้ส่วนพอเนี่ยพอใช้วันเว้นวันหรือว่า แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์คือไม่ค่อย fix อะไรเท่าไหร่แล้วแต่สะดวกเลยแต่ว่าถ้าถ้าอยากจะเริ่มนะครับ อาจจะเริ่มอาทิตย์ละวันปริมาณน้อยๆค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆความเข้มข้นไม่ได้เป็นตัวที่บอกว่าจะได้ผลได้ ดีขึ้นนะครับแต่ว่า ตัวเนี้ยตัวกรดวิตามิน A จะใช้ได้ดีหรือได้เห็นผล น่าจะอย่างน้อย สามหรือหก เดือนขึ้นไปถึงจะเห็นผลแล้วก็ใช้ระยะยาวอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มี ช่อง YouTube ในหลายหลายๆช่องในต่างประเทศนะได้ยืนยันบอกเออใช้แล้วดีขึ้นแล้วก็มีการทำวิดีโอ คลิปวิดีโอยืนยันแล้วก็มีการเปรียบเทียบ before and after นะฮะ ตัวพอเองก็ ไม่รู้สิใช้มาแล้วแต่ก็เฉยๆ ลอกไหม ช่วงแรกอาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่าพอใช้ไประยะนานๆเข้าก็เฉยๆอะ ทั้งหลอดเนี่ยหลักหลักราคาหลักร้อยนะราคาหลักร้อยใช้แทนเซรั่มได้เลย แต่อย่างที่บอก <coughs> ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ซึมลงผิวได้ ดี ได้ชั้นลึกมาก แล้วก็ปัญหาก็คือปัญหาปัญหาก็คือว่า ห้ามใช้กับหญิงมีครรภ์เพราะว่ามีผลเป็น teratogenic เลยก็คืออาจจะมีผลทำให้ ทารกนะครับที่กำลังตั้งครรภ์ เกิดความพิการได้ เพราะฉะนั้น ห้ามนะครับเป็น no no เลยสำหรับ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือตั้งใจที่ตั้งครรภ์หรือมี plan ที่จะมีบุตรมีลูกต่างๆ ควรงดนะครับ แต่สำหรับ ท่านอื่นสามารถที่จะใช้ได้ปกติ คราวนี้ step ต่อไปเป็นอะไร สำหรับ step ต่อไปนะครับ พอใช้ก็นี่จะเป็นถุงที่ใส่พวก sample ที่ได้รับเรียกว่ามาช่วงช่วงหลังๆเนาะ ที่มีการเดินทางบ่อยๆเราก็จะเก็บไว้เป็นถุงสำรองแบบนี้ เมื่อกี้ลงตัวที่เป็นเซรั่มไปแล้วใช่ไหมครับ หรือตัวที่เราเรียกว่าเป็นเซรั่มของเรา ถัดมาก็จะเป็น eye cream ตัวนี้ชอบของ Valmont นะฮะตัวนี้เป็น V Firm Eye ของ Valmont เป็น sample อีกแล้ว หลายคนบอกว่าเออมีวิธีการ หมุน ทาตาซ้ายตาขวาตาบนตาล่างยังไงก็สำหรับพอก็โปะเข้าไปเลยครับ คือในเรื่องความชุ่มชื้นเป็นหลัก แล้วก็จะใช้นิ้วนางนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่านิ้วนางเขาเป็นนิ้วที่ เรา สามารถกำหนด แรงต่างๆได้ดีกว่า คือนิ้วเนี่ย อย่างแรกคือมันมีพื้นที่ น้อยเนาะ เวลาที่เราใช้มันก็เปลืองน้อยหน่อย เพราะวอลมองเพื่อนๆที่คนที่ใช้อยู่ก็จะรู้นะว่า ราคาค่อนข้างเอาเรื่องทีเดียว ตัวนี้ โอเค ตัวนี้เป็นเนื้อเจลนะครับ หลังจากใช้รู้สึกว่าเออก็ ไม่ได้บวมอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่มาต่างประเทศเนี่ยเวลาพักผ่อนค่อนข้างน้อย คือตื่นก่อนนอนที่หลัง เพราะว่าความสวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ คราวนี้ step สุดท้าย ปกติแล้วเราก็จะใช้เป็น night cream ใช่ไหมอย่างตัวนี้นะตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ได้รับแถมมาอีกเช่นกัน ตัวนี้ อาเบียโรเยลนะครับ จากอีเวนต์ล่าสุดที่ไปมา ได้มาก็ เอามาใช้เลย ตัวนี้นะฮะ เป็นครีมเป็น night cream ที่มีความเข้มข้นสูงมาก ถามว่า หนืดเหนอะไหมในช่วงกลางคืน คือช่วงกลางคืนนะ night cream สำหรับพอเนาะ คือเป็นคนที่ไม่ได้ สนใจว่ามันจะเหนอะแค่ไหนอยู่แล้ว เพราะว่า เป็นคนหน้ามันตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นหน้าจะมันยังไงแค่ไหนก็อ่ะเมื่อกี้บีบครีมออกมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทาไปบนมืออย่างเงี้ย แล้วก็ โปะเลย ทาไปทั่วๆนะครับ มันเพื่อจะ เรียกว่าให้มันให้ให้เรามั่นใจว่าตัวครีมเนี่ยกระจายไปทุกๆส่วน อย่างที่บอกเมื่อกี้ เนื่องจากพอเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นการที่ หน้า รู้สึกเหนอะหนะนิดนึงก่อนนอนก็ไม่ไม่ได้ รู้สึก ผิดปกติอะไร อ่ะแล้วก็เวลาที่เราทาก็จะลงมาถึงคอด้วยนะครับ เพราะอะไรก็เสียดายเนาะ คอยังไม่พอมือด้วยฮะ คราวนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าก็จบได้แล้ว แต่ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆมันอีกมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่คอยปิดผิวแล้วก็ผลัก สารต่างๆที่เราใช้ลงไปเมื่อกี้ให้มัน ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราเริ่มจากตัว treat ผิวใช่ไหมตัวปรับสภาพผิวทำให้มีความชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็ มีการลงตัว One Essential ซึ่งเป็นตัว เรียกว่า Detox ใช่ไหมครับกำจัดสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ในในรอบแรกเป็นการเตรียมผิว มีการลง Retinol นะซึ่งเป็นเสมือนเป็น เซรั่มนะครับ แล้วก็ตามด้วย Moisturizer อ๋อเมื่อกี้ step ตัว Eye Cream จริงๆ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ไม่ได้แตกต่าง เพราะว่าเวลาที่เราลงไอตัว Moisturizer เนี่ยลงไปทั่วหน้าอยู่แล้วเนี่ยก็ใต้ตาก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งก็จะได้รับอานิสงส์ตัวนั้นไปด้วย แต่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นครีมที่พอ formulate ขึ้นมาเองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ชื่อว่า Les Bonjours นะ Les Bonjours ซึ่งเป็นครีมที่เน้นในเรื่องของการบำรุงผิวช่วยเสริมสร้าง Skin barrier นะหรือบางคนบอกว่าเป็นตัวปราการปกป้องผิวให้ความแข็งแรงกับผิว เพราะตัวนี้เนี่ยมีสารสำคัญอยู่ สอง ตัวเลยก็คือ ตัว Oat Ceramide กับตัว Centella Extract นะครับสองตัวนี้คือ จะบอกว่าเราสามารถหาได้ในแบรนด์อื่นๆทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยพอตั้งใจทำเป็นพิเศษอย่างหนึ่ง ก็คือ เวลาที่เราใส่เนี่ยเพื่อนๆเคยอ่านฉลากด้านหลังไหมครับ การที่เขาเอาสารต่างๆมาเขียนลงไปตั้งแต่ต้นตัวแรกถึงตัวสุดท้ายเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง อย่างแรกเลย ตัวแรกจะเป็นตัวที่มีความเข้มข้นมากที่สุด ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตัวสุดท้ายซึ่งอาจจะมีความเข้มเข้มความเข้มข้นระดับ ศูนย์จุดศูนย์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 ศูน ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สูตรเนาะ บางอย่างเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อให้ให้มีให้สามารถเคลมได้ว่าใส่ แต่ถามว่าได้ผลขนาดไหน ไม่มีใครทราบ แต่เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์เรารู้นี่ว่า ความเข้มข้นของสารแต่ละตัวที่ใส่ลงไปนี้ใส่เท่าไหร่ถึงจะเห็นผล และจะเห็นผลได้ดีเมื่อไหร่นะครับ ก็เราคงจะไม่พูด ในกรณีของแบรนด์อื่นเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วพอสร้างขึ้นมานะครับ ร่วมกับ คุณหมอนะครับ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่าน แล้วก็เราสามารถที่จะเคลมได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยมีการทดลองใน โรงพยาบาลนะครับ เราพบว่ามันสามารถช่วยในเรื่องของ การสร้างความแข็งแรงให้กับ Skin barrier ได้จริง Skin barrier ที่ เรามีอยู่เนี่ยหมายความว่าอะไร Skin barrier ก็คือ เกราะเกราะป้องกันผิวชั้นนอกสุด เวลาที่เรามาเที่ยวต่างประเทศแบบเนี้ยอากาศแห้งนะมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอุณหภูมิ ความชื้นอย่างอย่างรุนแรงรวดเร็ว อย่างวันนี้นะครับอุณหภูมิในช่วงเช้า อยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบองศาด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพอมาช่วงเย็นเมื่อกี้ drop ลงมาเหลือเลขตัวเดียว ห่างกันเป็นสิบองศา ร่างกายเราผิวหนังเราเนี่ยปรับไม่ทันหรอกครับ เนาะเพราะว่าเราไม่ได้คนที่ที่อยู่ที่นี่เป็นประจำเราเพิ่งมาเที่ยวไม่กี่วันก็กลับบ้านแล้วอย่างเงี้ย ก็มีการช็อกเกิดขึ้นหลายๆครั้งอย่างที่บอกเราก็จะเกิดความรู้สึกว่าเออตึงผิวผิวไม่แข็งแรง นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าผิวของคุณต้องการความช่วยเหลืออย่างรุนอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงที ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกเรามี oat ceramide ซึ่งโอ๊ตเนี่ยเป็นสารที่ ทุกคนทราบอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ Skincare นะจะรู้ว่าตัวนี้เป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้น ที่ดีมากที่สุดตัวหนึ่งเลย แต่ที่เราใช้ในตัวนี้นะครับตัว Les Bonjours เนี่ยเป็นตัวที่พอสามารถที่จะบอกได้ว่าตัวนี้เราใส่ ที่สุดของที่สุด ใส่จนใส่อีกแล้วไม่ได้อย่างนั้นละกัน คือถ้าใส่ไปมากกว่านี้ มันจะกลายเป็นเป็นเป็น emulsion เป็นตัวที่แยกเนื้อแยกชั้นเลย คือใส่จนถึงจุดที่เราเรียกว่าจุดอิ่มตัวของเขา เอาเต็มที่เลยฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Centella Extract ตัวนี้ก็อีกเช่นกันใส่จนถึง max ถึงสูงสุดเท่าที่จะใส่ได้นะครับ คงจะไม่สามารถบอกได้นะว่าใช้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไปดูอัตราส่วนด้านหลังที่เราส่งไปเคลม แล้วก็ขึ้นทะเบียนกับ อย.เนี่ยจะเห็นว่าเป็นตัวแรก ๆ ที่อยู่ในสูตรของเราเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเพื่อนๆที่เป็นสาย Skincare จะทราบอยู่แล้วนะว่าไอตัว Centella Extract เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง แล้วก็มีงานวิจัย support เยอะขนาดไหน ตัวพอเองเนี่ยพอเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับ Bioresources and Environmental Biology เนาะเราจะเป็นคนที่ไปคอยดูหาสารสกัดสารจากธรรมชาติต่างๆ มากมาย แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเป็นสารที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีประโยชน์จริง มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากมายอยู่จริงในการ support แล้วครีม Les Bonjours เนี่ยเป็นครีมสูตรที่พอ ปรุงขึ้นมาเอง แล้วก็ใช้ในช่วงที่ไปเที่ยว ทางทางตอนเหนือนะครับในประเทศช่วงหน้าหนาว คือจะบอกว่าช่วงก่อนโควิดเนี่ยมีโอกาสไปที่ขั้วโลกเหนือนะครับ แล้วก็ ที่บ้านมีทริปอยากที่จะไปดูแสงเหนืออะไรต่างๆเข้าไป แล้วก็ตอนนั้นก็เลยปรุงสูตรตัวนี้ขึ้นไปด้วย แล้วก็มาใช้เองแหละไม่มีอะไรมาก ปรากฏว่าใช้แล้วดีมากผิวไม่มีปัญหาอะไรเลย ตอนนั้นอุณหภูมิประมาณลบสี่สิบองศาเซลเซียส อากาศแห้งมากหนาวมากขนาดนั้น แต่ผิวไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่ลอกไม่คันไม่แดงนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ลองใช้ด้วยตอนนั้นบอกเออตอนนั้นเขาก็ใช้ของเขาเนาะเราก็ไม่ได้ อธิบายอะไรมากมายพอเขาใช้บอกเออมันดีจังเลยทำไมไม่ลองเอามาทำแล้วก็ ขายล่ะ คือเราไม่ได้เป็นคนที่เน้นเรื่องขายเอากำไรมากมายอะไรอยู่แล้วใช่ไหมคืออย่างน้อยก็ให้เข้าว่าต้นทุนอ่ะเราใช้สารที่จำเป็นเท่านั้นในคุณภาพที่ดีที่สุดในความเข้มข้นสูงที่สุด อย่างที่บอกนะตัวนี้เป็นตัวที่อ่อนโยนแต่ทรงพลัง อ่อนโยนแบบไหน เพราะว่าเราเนี่ยใช้ส่วนผสมทุกอย่างเป็น facial grade ก็คือเหมาะสำหรับผิวหน้าเท่านั้น แต่ทรงพลังเพราะว่าเราใส่ทุกอย่าง ในความเข้มข้นสูงสุด เราไม่ใส่น้ำหอม เราไม่ใส่สารปรุงแต่ง สีหรือต่างๆใดๆเลย คือทุกอย่างเนี่ยเป็นส่วนที่จำเป็นเท่าที่จำเป็นที่ต้องขึ้นมาเป็นครีมบำรุงเท่านั้นจริงๆนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมันไม่ได้ แต่งสีแต่งกลิ่น กลิ่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของเขาเฉพาะตัวมากๆ พอเป็นคนที่ใช้น้ำหอม เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ เช้าใช้เย็นใช้ทามือทาคอทาทุกส่วนที่ต้องการความชุ่มชื้น ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ไปรบกวนกับกลิ่นน้ำหอมที่เราใช้อย่างแน่นอน นอกจากนั้นนะครับเวลาที่ใช้ใช้ยังไง ตัวนี้เป็นครีมที่มีความเข้มข้นสูงนะฮะเวลาที่พอใช้เนี่ยจะใช้ออกมาประมาณ เหรียญหนึ่งบาท เท่านั้นเองเนี่ยจะเห็นดูความเข้มข้น ความข้นคือข้นมากนะฮะ ไม่ทราบเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยเนาะกดไปเนี่ยคือเห็นเลย ไม่หยดไม่ไหล warm ครับ warm แล้วก็กดไป เราก็จะเน้นในส่วนที่เราต้องการบำรุงเป็นพิเศษ หน้าผากเนาะ ตีนกาตรงนี้นะหว่างคิ้วต่างๆใดๆตรงร่องน้ำร่องน้ำหมาก ตรงแก้ม คอด้วยนะครับ อ่ะถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้ติดตามพวก Skincare นะครับอาจจะมาจากช่องทางพวก fragrance น้ำหอมใช่ไหม คือเพื่อนที่ติดตาม Paul's Selection อยู่เนี่ยส่วนใหญ่ เชื่อไหมว่าเป็นผู้ชาย แล้วก็เป็นผู้ชายที่อาจจะไม่ได้สนใจดูแลผิวหนัง ส่วนตัวเท่าไหร่อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งพอแนะนำให้เพื่อนๆผู้ชายใช้บอกว่า ตัวนี้เป็น one stop service ก็คือตัวเดียวจบทุกอย่างเลย คือคุณอาจจะไม่ต้องใช้ treatment ต้องใช้เซรั่มใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบตอบโจทย์ทุกอย่างคือเป็นมินิมอลเพราะมีทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วจริงๆ น้อยแต่มาก อ่อนโยนแต่ทรงพลังครับตัวนี้ อ่ะเนื้อของเขาเป็นยังไง พอทาปุ๊บก็จะพอเห็นไหมฮะ ผิวก็จะมีความ วาวเลื่อมนิดนึง ตัวนี้ไม่ได้ซึมแบบหายแวบหายแวบไม่นะ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่จะเคลือบนะเคลือบแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัวที่ เสริมสร้าง ความแข็งแรงให้กับผิวนะฮะ เป็นตัวที่ผลัก ผลักผลักตัวทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงไปก่อนหน้านี้ให้มันลงไปได้ ลึกขึ้นดีขึ้น แค่นี้ฮะจบละ พร้อมนอนครับ แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆได้ติดตามข่าวสารหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับตัว Central Extract ทราบไหมว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ช่วย ฟื้นฟูผิว ลดการอักเสบได้ดีมากๆ มีเพื่อนนะครับที่พาเอ่อเรียกว่าไปออกค่ายด้วยกันไปออกทำกิจกรรมต่างๆหลายๆอย่างด้วยกัน แล้วปรากฏโดนยุงกัดโดนแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆ เอาตัวนี้ทาปรากฏว่ามันดีขึ้น นะฮะแล้วก็เด็กเล็ก แบบเบบี้เลยอ่ะนะฮะที่เขาไม่ได้อยากที่จะให้สัมผัสกับพวกสเตียรอยด์ต่างทาตัวนี้ก็ดีขึ้นดีมาก หรือบางคนนะครับที่แพ้อาจจะ แพ้สารต่างๆเราใช้พวกครีมที่เป็นมีปรอทหรือมีสารเคมีแรงๆมา แล้วก็โอ๊ยไม่รู้จะทำยังไง หรือบางคนที่อาจจะใช้เรตินอลแล้วปรากฏว่าแพ้ แต่ยังอยากใช้อยู่อยากจะได้เรียกว่า benefit ของเรตินอลทำยังไง แนะนำตัวนี้แหละครับ Les Bonjours ก็หาซื้อได้จากที่ไหนก็ลองเข้าไปหาดูใน Facebook นะครับ เรามี Facebook ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะคะ
เลบองชู เลบองชู
มีจุดมีอะไรไหมฮะ
อืม
สำหรับ Facebook นะครับ Facebook ชื่อ Facebook Les Bonjours เลย สามารถที่จะสั่งซื้อผ่าน Inbox ได้ทางนั้น แล้วก็จะมีโปรโมชั่นเป็นระยะระยะคอยติดตามดูนะครับ
เลบองชูสะกดไงครับ
Les Bonjours สะกดยังไงครับ L E S B O N J O U R S นะ Les Bonjours คำว่า Les Bonjours เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่า ขอให้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่าอยากจะเอาตัวเดียวจบหรือถ้ามีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อตัวใหม่หรือไม่อยากที่จะทิ้งตัวเก่าอะไรต่างๆ Les Bonjours เป็นตัวที่จะเสริมทำให้ตัวที่เราใช้อยู่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะตัวมันเองเป็นตัวที่คอยผลักเข้าไป นะครับทำให้ตัวที่เราใช้อยู่ก่อนหน้านี้ทำงานได้ดีขึ้น หรือใครที่ไม่เคยใช้มาก่อน เพื่อนๆผู้ชายนะครับ หรือคนที่แบบ มีมีมีไลฟ์สไตล์ที่ เร่งรีบนะครับ อยากที่ได้อะไรที่รวดเร็วทีเดียวจบ Les Bonjours ตอบโจทย์แน่นอนครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับอยากลองอยากให้ลองใช้ตัวนี้นะ Les Bonjours เริ่มต้นวันดีๆด้วย Les Bonjours นะครับ แล้วก็เจอกับ Paul's Selection ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ